สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเที่ยว Kidzoona สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะ ค่ะ ตามสู่ Kidzoona ก็จะมีที่เก็บรองเท้า ซึ่งที่นี่ใหญ่มาก รับรองรับจำนวนเด็กได้เยอะเลยนะคะ ก็จะมีตู้รองเท้าเยอะกว่า เยอะเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็มีตู้ล็อกเกอร์ให้จำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งล็อกเกอร์เนี่ยก็สามารถมัดจำแล้วก็ใช้ล็อกเกอร์ได้ฟรีค่ะ มัดจำเงินก้อนหนึ่งก็คืนกุญแจก็จะได้ได้เงินคืนนะคะ แล้วก็ค่าเช่าไม่ใช่ค่าเข้าเดี๋ยวดูตามเว็บได้เลยนะคะ รายละเอียดเพราะว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโซนของเล่น ตรงนี้เป็นโซนของเล่นต่อบล็อกต่ออะไรนี้ แล้วก็มีตรง Toy Master เหมือนจะมีพนักงานช่วยเอ่อไกด์นะคะ ก็อ่าดูจะเห็นว่าใหญ่มาก นี่มีโซนทราย มีบอลนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทานอาหาร ก็มีโต๊ะที่นั่งให้ทานอาหาร แล้วก็มีมุมพ่อแม่นั่งรอชิลๆนะคะ อืม แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนบทบาทสมมุติจะมีร้านอาหาร อ่ะไม่ใช่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีร้านนู้นนี้ขายของ มีร้านซาลอน มีร้านดับทะเลสถานีดับเพลิง มีร้านพิซซ่า ร้านเค้ก สถานีตำรวจ ร้านดอกไม้ อ่าค่ะอาหารซูชินะคะ เป็นโซนของบทบาทสมมุติเด็กๆสามารถมาเล่นได้ มีมีรถประจำทางด้วยงานร้านขายไอศกรีมนะคะ แล้วก็โซนนี้เป็น อ่า นี่เป็นไปรษณีย์ แล้วก็โซนนี้นะคะ เป็นที่เขาเรียกอะไรนะล้อขับเคลื่อนปั่นสามล้อสองล้อ เป็นโซนที่มีพื้นที่ให้เด็กขี่จักรยานเล่นก็ใช้พื้นที่ที่อย่างคุ้มค่านะ วนมาตรงนี้มีทางม้าลายก็เข้าพลาซ่าขายของขี่รถกันไปพื้นที่ยาวแล้วก็มีวงกลมตรงนี้ไว้ให้นั่งแล้วก็หมุนหมุนเล่นกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น playground ที่ปีละปีนขึ้นไปสูงๆนะ มีมีอุปกรณ์เล่นเยอะเหมือนกัน แล้วก็สามารถขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนปีนสูงชั้นสองแล้วก็สไลเดอร์ลงมาหรือจะเป็นการปีนป่าย เอ๊ะนี่ยังไม่มีสไลเดอร์มั้ง น่าจะเป็นปีนป่ายอย่างเดียว แล้วก็ลงมาสู่บ้านบอลบ่อบอลใหญ่นะคะ ตรงบ่อบอลก็โหเป็นบอลจำนวนมหาศาลบ่อใหญ่มาก แล้วก็มีสไลเดอร์ มีชิงช้า อืมก็โซอ๋อตรงนี้อ๋อตรงนี้มี มี รอกให้สไลด์เล่นนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นสไลเดอร์ให้วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิบาก อ่า ไม่รู้จะบรรยายยังไงดี ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้มีสไลเดอร์ชันเหมือนกัน ชันมากค่ะ แล้วก็มีสไลเดอร์ อันนี้จะชันน้อยหน่อย ก็สูงเหมือนกัน ลงมาสู่บอบอล เอ่อ ตรงนี้เป็นโซนน่าจะโซนเด็กเล็กหน่อยนะคะ เอ่อ มี มีบ่อเล็กๆของเด็ก แล้วก็ทางนี้เป็นห้องห้องน้ำ มุมห้องน้ำ ห้องน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อืม มีทรายซึ่งแจ๊ดบอกว่านุ่มมาก ละเอียดดีนะคะ โอ้ นุ่มจริง น่าเล่นมาก แล้วก็กว้างด้วยพื้นที่กว้าง นี่วันเป็นวันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดยาว ซึ่งคนก็น่าจะเยอะนะ แต่ก็สามารถรองรับคนได้จำนวนมากเหมือนกันค่ะ เพราะสถานที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตรงนี้เป็นสาขาซีคอนสแควร์ฝั่งตรงข้ามของจุดมุมเนี้ยอีกมุมหนึ่งอ่ะจะเป็นโยโย่แลนด์ เมื่อกี้ไปทางโยโย่แลนด์มาก็คนเยอะมากเหมือนกัน อันนี้ก็เลยมาทางนี้ดูก็คนน้อยกว่า แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าคนรู้จักกันเยอะๆนี่ก็อาจจะมากันเยอะ อืม ค่ะ ตรงนี้มีบ่อน้ำเป็นโซน น้ำ มีอุปกรณ์เล่นน้ำ ก็มีเต็นท์ นั่งชิงช้าน่ารักจังเลย แล้วก็มี iPad โซน iPad เกม แล้วก็มีระบายสีนะคะ โซนนี้ ครับครับ อ๋อ ให้ซ่อนเหรอ ใช่เหรอ เอาไว้เป็น background ถ่ายรูป